สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ครั้งนี้นะครับ ผมขอนำหนังสือหายากเล่มหนึ่งมาเล่าให้ฟังกัน เป็นหนังสือที่ออกมานานหลายปีแล้ว และผมบังเอิญไปเจอเล่มนี้จากห้องสมุดนะครับ ที่หยิบยืมเล่มนี้มาอ่านก็เพราะผู้เขียนคือ แอนดรู แมททิว เป็นผู้เขียนที่ผมชื่นชอบมากๆนั่นเองครับ ก่อนจะไปว่ากันถึงเนื้อหาขอแนะนำ แอนดรู แมททิว ก่อนนะครับ ผู้เขียนเล่มนี้เขาเรียนจบทางศิลปะมาจากสถาบันที่มีชื่อเสียงในนิวยอร์ก เขาวาดภาพประกอบลงในนิตยสารชั้นนำทั่วโลก และเคยได้รับรางวัลเกี่ยวกับการวาดมาแล้วมากมาย ต่อมาเขาก็ผกผันตัวเองนะครับให้กลายมาเป็นนักเขียนหนังสือเชิงพัฒนาตัวเองแนวจิตวิญญาณ ใช่ครับ หนังสือเล่มนี้เป็นแนวคิดเชิงจิตวิญญาณ แต่ก็อ่านง่ายมากๆเช่นเดียวกัน จากนั้นนะครับเขาก็กลายเป็นนักพูดระดับนานาชาติ ได้รับความนิยมอย่างสูง เพราะเขาจะนำเสนอเรื่องราวได้น่าสนใจและเข้าใจง่าย รวมทั้งสนุกกับการใช้การวาดภาพของตัวเองเสริมเข้ามาทำให้การสัมมนาเนี่ยหรือว่าการพูดเนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เขาเขียนหนังสือมาแล้วสิบกว่าเล่มครับ นอกจากเล่มนี้แล้วนะครับ ที่ผมเขียนรีวิวไว้ในเพจ Book for Life ก็มี Follow Your Heart และ How Life Works นะครับ สำหรับเล่มนี้ที่ชื่อว่า Being Happy เป็นหนังสือเล่มแรกที่เขาเขียนขึ้นมานั่นเองครับ เล่มนี้เป็นของสำนักพิมพ์ ซี เอ็ด ซึ่งอีกครั้งที่ต้องบอกว่าน่าจะหาไม่ได้ง่ายแล้วนะครับ เอาละครับ เราไปว่ากันที่เนื้อหากันเลย สิ่งที่ทุกคนนะครับอาจจะรับรู้แต่อาจจะไม่ค่อยสังเกตเห็นก็คือ เมื่อเราเปลี่ยนแปลงตัวเองชีวิตก็จะเปลี่ยนตาม ไม่ว่าคุณจะสังเกตเห็นหรือไม่ มนุษย์มักสร้างรูปแบบหรือแพทเทิร์นบางอย่างให้กับตัวเองอยู่เสมอ รูปแบบที่ว่าอาจเกิดจากทัศนคติเชิงลบหรือเชิงบวกก็ได้ เช่น ความเชื่อ ความกลัว ความวิตกกังวล ความมั่นใจ ความกล้าหาญ ที่มีต้นตอมาจากภายใน ที่เป็นทัศนคติหรือความเชื่อ หรือไม่ก็เป็นจากภายนอก ได้แก่คำวิจารณ์และการชี้นำจากสังคม ทว่าสิ่งที่ส่งผลต่อชีวิตของคุณมากที่สุด กลับเป็นรูปแบบที่อยู่ภายในอย่างจิตใต้สำนึกนั่นเอง รูปแบบที่จะทำให้คุณได้รับผลลัพธ์แบบเดิมๆเสมอ แม้จะมีบ้างที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นชั่วคราว แต่หากภายในยังคงเหมือนเดิม ไม่ได้รับการแก้ไข คุณก็จะกลับมาอยู่ในจุดเดิมอีกเรื่อยไป ในเชิงลบต่อให้เกิดสิ่งดีๆบ้าง แต่คุณจะทำให้มันพังลงเสมอ ในเชิงบวก ต่อให้เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นมาบ้าง แต่คุณก็จะกลับมาประสบความสำเร็จได้อยู่เสมอ รูปแบบส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่คุณมักพูด บ่นกับตัวเอง หรือคนอื่นพูดแล้วคุณดันเชื่อว่ามันเป็นจริง พูดง่ายๆก็คือ เรากำลังป้อนคำสั่ง หรือโปรแกรมจิตจนเกิดผลกับชีวิตตัวเองนั่นแหละครับ สำหรับวิธีที่จะช่วยให้การดึงดูดชีวิตส่งเสริมคุณ จึงเป็นการใส่โปรแกรมเข้าไปใหม่ นั่นคือ ข้อที่หนึ่ง จงคิดถึงตัวคุณเองและสถานะของคุณในแง่ดีเสมอ สิ่งนี้นะครับคือการฝึกวินัยซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย แต่รางวัลที่คุณจะได้รับนั้นคุ้มค่ามากๆ ข้อที่สอง จงพูดถึงตัวคุณเองในแง่ดีอยู่เสมอ ทั้งพูดออกมาหรือว่าพูดอยู่ในใจนะครับ ข้อที่สาม ฝึกสร้างภาพในจินตนาการถึงสิ่งที่คุณปรารถนา โดยให้รู้สึกถึงความสุข ความสงบ ผ่อนคลาย และให้รู้สึกว่าได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว ข้อที่สี่ ดูคลิปอ่านหนังสือสร้างแรงบันดาลใจ สนทนากับผู้คน และหาแง่คิดจากชีวิตของพวกเขา เพื่อสร้างแบบอย่างที่ดีให้แก่ตัวเอง ข้อห้า ลงมือทำอย่างตั้งใจ เต็มที่ไม่ล้มเลิกง่าย ข้อที่หก น้อมรับคำชมและมอบคำชมที่จริงใจแก่ผู้อื่น ข้อเจ็ด เมื่อทำอะไรสำเร็จจงกล่าวคำชื่นชมตัวเองอย่างเต็มที่ ข้อที่แปด แยกพฤติกรรมออกจากตัวคุณ หากคุณทำผิดพลาด พึงระลึกไว้เสมอว่าคุณแค่ทำพลาด เพียงชั่วคราว ซึ่งไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนไม่ดีอย่างถาวรเสียหน่อย ข้อเก้า ดูแลร่างกายให้ดีที่สุด ทานอาหารออกกำลังกายตามสมควร ข้อที่สิบ แสดงให้คนรอบข้างเห็นว่า คุณนั้นคาดหวังให้พวกเขาปฏิบัติต่อคุณเช่นไร โดยการปฏิบัติต่อตัวคุณเองและตัวเขาให้ดูเป็นแบบอย่าง สิ่งสำคัญก็คือ ตัวคุณนะครับจะต้องอยู่กับปัจจุบัน อดีตและอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่มีจริง มันเป็นเพียงความคิดเชิงนามธรรมที่สมองสร้างขึ้น ส่วนปัจจุบันคือเวลาทั้งหมดที่คุณมี ดังนั้นจงลงมือทำอะไรสักอย่างในตอนนี้ ระหว่างที่คุณกำลังรอคอยให้ผลลัพธ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น คุณอาจหาอะไรทำพลางๆไปด้วย อย่างงานอดิเรกที่ส่งเสริมความสามารถของคุณ งานนั้นนะครับจะต้องสนุกและลดความคาดหวังในบั้นปลายด้วย เช่น คุณอาจจะพกหนังสือไปอ่านระหว่างรอคิวก็ได้เป็นต้น ส่วนการให้อภัยคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การโทษผู้อื่นหรือการโทษตัวเอง รวมทั้งความรู้สึกผิดล้วนเป็นเรื่องที่อันตรายและไม่สร้างสรรค์พอๆกัน เวลาที่คุณโทษคนอื่น โทษสิ่งอื่น เท่ากับคุณกำลังเสี่ยงเลี่ยงความจริงจากการลงมือแก้ไขปัญหา เป็นสิทธิ์ของคุณเองแล้วล่ะครับว่าจะเลือกดำเนินชีวิตอย่างไร จะอยู่กับปัจจุบัน หรือขังตัวเองไว้กับความเครียดแค้นและความผิดหวังจากในอดีต เพียงแค่ตัดสินใจเลือกความรู้สึกใหม่ แล้วเดินหน้าต่อไปให้ได้นั่นเองครับ การโปรแกรมจิตนั้นคุณจะต้องระมัดระวังในสิ่งที่ตัวเองคิด หลักการก็คือจงคิดแบบเดียวกับผู้ที่ประสบความสำเร็จ ผู้ที่มั่งคั่งและมีความสุขอยู่เสมอ ปลูกฝังเป้าหมายของคุณเข้าไปในจิตใต้สำนึก ราวกับว่าคุณได้บรรลุเป้าหมายนั้นเรียบร้อยแล้ว ยกตัวอย่าง ถ้าคุณอยากมั่นใจให้จินตนาการต่อเนื่องว่าตัวคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณอยากมั่งคั่งร่ำรวยก็ใช้หลักการเดียวกัน ให้คุณเห็นภาพในจินตนาการ รู้สึกและบอกตัวเองว่าคุณกำลังมีความสุขกับความสำเร็จและความมั่งคั่งสมใจปรารถนา อย่าเสียเวลาในการหาคำอธิบายหรือสงสัยว่าจักรวาลกำลังทำงานให้คุณอย่างไร เพราะคุณยังมีเวลาเหลือเฟือในการขบคิดในตอนที่คุณร่ำรวยเรียบร้อยแล้ว เชื่อมั่นตัดสินใจและลงมือทำก็พอ สิ่งสำคัญก็คือให้ยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย ไม่ใช่เรื่องน่าอายใดๆเลย เมื่อเกิดความผิดพลาดหรือปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น ที่จริงแล้วทุกอย่างเป็นกระบวนการเพื่อการเรียนรู้ หรือบางครั้งคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจเรื่องต่างๆอย่างถ่องแท้ก็ได้นะครับ หากคุณเรียกร้องคำอธิบายในทุกสิ่งอย่าง คุณอาจลงเอยด้วยการเสียเวลาที่รอนานมากๆ ก่อนที่จะนำมาใช้จนเกิดประโยชน์แก่คุณเอง การยอมรับใช้ความเข้าใจหรือใช้ทรัพยากรต่างๆ เท่าที่มีอยู่ในตอนนี้ แทนที่จะรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จและมีความสุขได้ง่ายขึ้น คุณอาจจะปล่อยให้คนอื่นหาคำตอบและเตรียมความพร้อมต่อไปเถอะนะครับ สำหรับคุณบัดนี้มาเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างได้แล้วนะครับ บทส่งท้าย สำหรับผู้ที่อ่านหนังสือมาเยอะๆจะพบว่าเนื้อหาที่ผมเพิ่งพูดไปก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรใหม่เพราะนักสร้างแรงบันดาลใจทั้งหมดก็ต่างก็พูดสิ่งที่แอนดรูได้เขียนถึงกันไปแล้ว หนังสือเล่มนี้นะครับสำนักพิมพ์ ซี เอ็ด เขาตีพิมพ์ขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และดูเหมือน จะหาซื้อไม่ได้ง่ายแล้ว ในวันที่ผมหยิบมาอ่านนะครับก็ยังพบว่าเนื้อหาเนี่ยยังสามารถนำมาใช้ในปัจจุบันได้อยู่เลย หรือนั่นอาจจะหมายถึง ต่อให้เวลาผ่านไปเนิ่นนานเพียงใดความทุกข์ความท้าทายของมนุษย์อาจยังคงวนเวียนอยู่ในรูปแบบเดิมๆก็เป็นได้ และในเมื่อการเป็นมนุษย์หรือ human being มีเงื่อนไขเยอะมากนัก ผมเลยคิดเล่นๆว่าถ้าบิดชื่อหนังสือสักนิดเป็น Happy Being หรือจงเป็นความสุขชีวิตก็จะง่ายขึ้นอีกเยอะเลยว่าไหมล่ะครับ เอาละครับขอบคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามมาถึงตรงนี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อมารับชมรับฟังเนื้อหาใหม่ๆทุกวันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ